สวัสดีครับผม WDPOILXIII นะครับผู้เล่นสัญชาตญาณแห่ง Wake Up DP ฮะ ที่บอกว่าเป็นผู้เล่นสัญชาตญาณเนี่ยเพราะว่าผม ใช้สัญชาตญาณในการเล่นสูงมากนะครับเพราะว่ามีความจำเป็นบางอย่างครับทำให้ผมฝึกซ้อมไม่ได้นะครับต่อคอมโบไม่ได้เลย พอต่อยเขาได้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปนะฮะเรียกว่า นิ้วนำจอยจอนำจิตอย่างแท้จริงนะฮะ ครับ ที่เปิดคลิปมาด้วยโกคู Ultra Instinct นะครับ DLC ตัวล่าสุดเนี่ยครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับทำให้เกิดกระแสมากมายนะครับถึงกับทำให้เซิร์ฟเกือบล่มกันไปเลยทีเดียวนะฮะ คนเล่นเยอะมากครับช่วงนี้มาเล่นโกคู Ultra Instinct เนี่ยฮะ ซึ่งตอนนี้นะครับซีซั่น3เนี่ยก็เปิดออกมาแล้ว2ตัวนะครับก็มีเคฟฟ้านะครับ แล้วก็มีโกคูตัวนี้นะฮะ ทีนี้เนี่ย ก็มีหลายๆคนนะครับถามมาว่าเอ๊พี่ครับตัวละครตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ บอกได้เลยครับว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะคลิปนี้ก็เลยจะมาเดากันล้วนๆเลยฮะเป็นการใช้สัญชาตญาณในการเดานะฮะของผมเอง นะครับโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับก็สนุกสนุกอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก3ตัวนะฮะว่าอีก3ตัวเนี้ยจะเป็นตัวอะไร นะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะก็ไปชมกันเลยครับ ครับก็โดยการคาดเดาและวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็จะอิงมาจากตัว store ของ Nintendo Switch นะฮะ ก็เราจะเห็นสี background นะครับว่าสีเนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครไม่ส่วนใดก็ส่วนหนึ่งอย่างเคฟล่านะครับเป็นสีแดงก็คือชุดเดียวกับตัวละครเนี่ยครับสีแดงเหมือนกัน สีเทาเงินก็มาจากสีผมของโกคู Ultra Instinct นะฮะ ทีนี้อีก3ตัวที่เหลือเนี่ยมันก็มีสีของมันอยู่เนี่ยเราก็เลยจะวิเคราะห์จากสี ที่เหลืออยู่ทั้ง3สีนะฮะโดยผมจะขอเริ่มวิเคราะห์จากสีทองน้ำตาลก่อนนะฮะที่อยู่ล่างสุดนะฮะ ในหมวดสีนี้นะครับมีตัวละครหลายตัวที่ผมคิดว่าเข้าเขาอยู่ ก็มีแบบเหมือนลาดิชนะฮะหมายเลข20ดร.เกโลนะฮะหรือซูเปอร์ไซย่า4แต่ทั้ง3ตัวเนี้ยผมว่ามันไม่น่ามาเป็น DLC ตัวใหม่ได้ คือซูเปอร์ไซย่า4 GT เนี่ย มันน่าจะเหมือนซูเปอร์ไซย่า3ครับที่ถูกเอามาใช้เป็นท่าไม้ตายไปแล้วอะครับมันไม่น่าจะเอามาใช้เป็นตัวละครใหม่ได้นะครับ หมายเลข20ดร.เกโลเนี่ยก็เป็นตัวที่มีท่าดูดพลังนะฮะ แล้วก็มีท่าปล่อยพลังนิดๆหน่อยๆแต่มันดูไม่ค่อยมีท่าต่อสู้เท่าไหร่อะฮะความนิยมก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่ ก็น่าจะตกไปครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับอย่างลาดิสนะฮะก็มีความเป็นไปได้ครับลาดิสเนี่ยเป็นถึงพี่ชายแท้ๆของโกคูเลยนะฮะถึงแม้จะมีบทน้อยกว่าปูเอาหรืออูรอนซะอีก ก็ผมว่ามันเป็นตัวละครระดับเดียวกับนัปปะครับ ถ้าไม่ตายมันไม่ค่อยมีอะไรมากมายนัปปะมันเลยมีท่าปลูกไซไบแมนมาเสริมนะฮะแต่จุดเด่นของลาดิสเนี่ยมันน่าจะเป็นการเปิดตัวชาวไซย่าครับว่าอ๋อโกคูเป็นชาวไซย่านะไม่น่าทำไมมันเก่งอะไรเงี้ยแล้วก็ มันมาเพื่อแนะนำให้เรารู้จักสเกลเตอร์เป็นครั้งแรกในโลก Dragonball นะฮะนอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาครับก็ โผล่มาแป๊บหนึ่งก็ตายเป็นการปูบทไปเพื่อไปสู่ภาค Z นะฮะ ก็คิดว่าไม่น่าจะมาได้ นะครับ แต่จากการคิดวิเคราะห์และมโนอย่างหนักของผมเนี่ย ผมมองว่ามันมีตัวละครที่เป็นไปได้มากที่สุดในหมวดนี้ครับมีอยู่2ตัวครับ ตัวแรกเลยเนี่ยผมว่าเป็นตัวนี้ครับ
木を練り上げて武器を形作るとは。
ผู้เฒ่าเต่าครับ ตัวละครที่หลายๆคนลุ้นอยากให้มา ถ้ามีการนำโคในทีม WDP เนี่ยผมว่าเชื่อเลยว่าตัวนี้ต้องมาเป็นอันดับต้นๆแน่นอน ผู้เฒ่าเต่าหรือมุเทโรชินะฮะมีแนวโน้มมากๆด้วยความเก๋าบารมีโอ้โหความแบบเป็นอาจารย์ของคุริลินโกคูนะฮะอยู่มาตั้งแต่ภาค Dragonball จนถึงภาค Z และนี่ภาคซุปเปอร์ก็ยังมีอยู่นะฮะ ท่าคลื่นเต่าก็มีโอ้โหท่าไม้ตายอย่างท่าคลื่นสะกดมาร ก็ดูเป็นท่าเวล3ที่เท่ดี หรืออาจจะเลยเถิดไปขนาดว่ามันจะมีท่าที่แบบเหมือนเบ่งกล้ามออกมาฮะมันอาจจะเป็นเหมือนกับ Golden Freezer ก็ได้ที่ เป็นพอใช้เวล3แล้วกลายเป็นกล้ามใหญ่พอกล้ามใหญ่เสร็จปั๊บเปลี่ยน hitbox จากไซส์ปกติเป็นไซส์แบบโบลี่เปลี่ยน moveset ให้เป็นแบบเหมือนมีท่าจับท่าอะไรที่มันดูรุนแรง พอหมดก็กลับมาเป็น block hit ปกติอะไรเงี้ยครับมันก็ดูแปลกใหม่น่าสนใจดีนะฮะแบบตัวที่แบบใช้เวล3เพื่อเปลี่ยน hitbox ของตัวเองได้อะไรเงี้ยครับมันก็ดูน่าสนใจดีฮะตัวนี้ อ่ะผู้เฒ่าเต่านะครับตัวเต็งตัวแรกนะครับในสีนี้ แต่ผมว่าหมวดเนี้ยสีน้ำตาลทองเนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งครับที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมสามารถเข้าชิงแย่งพื้นที่ตัวละคร DLC ในหมวดนี้ได้เช่นกันนะฮะ ซึ่งก็คือตัวละครตัวนี้ครับ มิสเตอร์ซาตานนะ lucky man แห่งจักรวาลที่ 7 ฮีโร่ผู้แบกรับความดีความชอบจากเหล่านักรบแซดมาโดยตลอด ท่าไม้ตายเขามีมากมายครับอย่างท่าซาตาน Miracle Special Ultra Super Megaton Punch นะฮะ ที่เล่นงานหมายเลข 18 จนตกเวทีมาแล้วในศึกชิงเจ้ายุทธภพภาคบูนะฮะ
これがお前の必殺技か。
はい、一応。
มิสเตอร์ซาตานเนี่ยครับอาจจะดูง่อยๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมสูงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวละครในเกม arcade มาแล้วหลายครั้งนะครับ ถ้าเขามาใน Dragonball Z เนี่ยผมว่า เขาน่าจะคล้ายๆกับแดนนะฮะใน Street Fighter ครับ มันจะมีลูกเล่นที่แบบว่าวิ่งหนีดูแบบปาก้อนหินอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นตัวโจ๊กที่สามารถสร้างความฮาให้กับเกมได้ แล้วก็น่าจะมี moveset ที่ ทำให้คู่ต่อสู้สับสนได้ประมาณหนึ่งทีเดียว แต่เหตุผลจริงๆนะครับที่ทำให้ผมคิดว่า มิสเตอร์ซาตานมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวละคร DLC ใหม่ใน Season 3 นะครับ ซึ่งผมว่ามีสิทธิ์เอามากๆด้วย นั่นก็คือ Dramatic Finish ครับ
昔、同じようなことが。
Dramatic Finish เนี่ยมันก็คือฉากดราม่าที่จะตัดเข้า cutscene เมื่อเราใช้ตัวละครที่ถูกที่ถูกเวลาหรือทำเงื่อนไขบางอย่างครบ ล่าสุดก็โกคูซุปเปอร์ไซย่าบลูนะฮะกับเคฟา ในฉาก space นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Dramatic Finish เนี่ยมันก็จะอัปเดตเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็มันมีอยู่ด่านหนึ่งครับที่เป็นด่านคลาสสิกที่หลายๆคนชอบด่านนี้ ซึ่งซาตานเนี่ยก็อาจจะเข้ามาสร้าง Dramatic Finish
金は明日お前の家に置い
ในฉากนี้ได้นะครับกับหมายเลข 18 นั่นเอง
ちゃんと払わないとぶっ殺すからな。
นะฮะ นั่นแหละครับสำหรับตัวละครในหมวดสีน้ำตาลทองอันนี้นะฮะผมยกให้2ตัวนี้เลยนะฮะคือผู้เฒ่าเต่าและซาตานเนี่ย ผมว่า ถ้า2ตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งมาก็ไม่เลวนะฮะผมเชียร์ทั้งคู่เลยผมว่ามันโอเคอะไม่ว่าผู้เฒ่าเต่าหรือซาตานหรือมาทั้ง2ตัวเลยก็ได้ ดีนะฮะผมว่าดี และสำหรับหมวดสีถัดไปนะฮะคือสีเขียวครับ นะครับจากความเห็นของเว็บนอกนะครับหลายๆคนลงไปให้กับไปคูฮังนะฮะ นักสู้แห่งโลกวิญญาณที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะฮะ จริงๆก็คล้ายๆปิกโกโลเหมือนกัน ถึงแม้ในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยจะแทบไม่เคยเห็นเขาเลย แต่เขาได้อยู่ในภาคพิเศษถึง2ภาคด้วยกันนะครับ ไปคูฮังเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในภาค Warrior of the Dead นะฮะเป็นบอสหลักของภาคที่ได้สู้กับโกคูในศึกชิงชนะเลิศโลกหลังความตาย นะครับและภาค Fusion Reborn นะฮะ ซึ่งเป็นภาคเปิดตัวโกจิต้าเป็นครั้งแรก ภาคนี้ครับไปคูฮังเนี่ยทำหน้าที่เป็นกระสอบทรายครับให้จาเนมบ้าซ้อมรอเวลาให้โกคูกับเบจิต้าฟิวชั่นกันจนสำเร็จนะครับออกมาเป็นโกจิต้า จำได้ว่าภาคนี้มาตอนสมัยผมอยู่ป .4 ป .5 มีสมุดสะสมสติกเกอร์ด้วย <laughs> หลอกเด็กกันไปช่วงนั้นนะครับ โอ้โหโกจิต้ามานี่อย่างเท่ฮะ ซึ่งไปคูฮังเนี่ยมีดีกรีเป็นตัวละครระดับ Sparking นะฮะเป็นตัว rare แรกๆของเกม Dragonball Legends อีกด้วยนะฮะคือถ้ามาก็ไม่แปลกอะครับตัวนี้นะฮะผมว่าเป็นไปได้นะฮะ ตัวละครตัวอื่นนะครับในหมวดสีเขียวเนี่ยคือถ้าลองคิดดูดีๆสีเขียวเนี่ย สำหรับ Dragonball แล้วอะสิ่งแรกที่เรานึกถึงอะ คือปิโกโลครับ สีเขียวเนี่ยมันเป็นสีประจำชาติของชาวนาเมก ซึ่งแน่นอนนะครับปิโกโลมันก็ คือจะให้เป็นปิกโกโลเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ว่าคือปิกโกโลเนี่ยตั้งแต่สมัย ร่างแรกที่เป็นมารจูเนียร์ครับ ที่สู้กับโกคูในศึกชิงเจ้ายุทธแรกๆอะครับตอนนั้นเนี่ยมันก็ดูเป็นไปได้แต่ว่าผมว่า moveset มันไม่ค่อยต่างจากปิกโกโลปัจจุบันเท่าไหร่ครับทั้งมาเซนโกไอ้ท่าขึ้นลำแสงมารที่เป็นแบบหมุนๆนะฮะก็เป็นท่าประจำตัวปิกโกโลซึ่งตัวปัจจุบันก็มีอยู่แล้วนะครับผมว่ามันอาจจะไม่ใช่นะฮะ ทีนี้เราลองมาดูชาวนาเมกคนอื่นๆดูบ้างครับ อย่างเดนเด้ไม่น่าใช่หลอดสลักไม่ดัง เนลเหรอเนลเป็นตัวประกอบอะครับ มีตัวหนึ่งน่าสนใจครับนั่นคือราชาปีศาจปิโกโลครับ พ่อของปิโกโลคนปัจจุบันเนี่ยแหละฮะ คือจริงๆมันก็เก่าอะครับแต่ถ้าคิดเล่นๆนะครับ ตัวละคร DLC เนี่ยมันมักจะมากันเป็นคู่อะครับ ครับถ้าตัวละครตัวหนึ่งเป็นผู้เฒ่าเต่าอีกตัวหนึ่งเป็นราชาปีศาจปิโกโลมันอาจจะมีท่าผนึกมารนะครับ มันก็ดูเข้ากันได้อยู่นะฮะ แล้วก็ราชาปีศาจปิโกโลมันอาจจะมีท่าเรียกสมุนนะครับเหมือนนปะปลุกไซไบแมนเงี้ย ราชาปิโกโลพ่นไข่ออกมาเป็นพวกแบบริ้วล้อพวกดำพวกทัมบาลินอะไรเงี้ย ก็พอถูไถได้อยู่นะฮะก็มีความเป็นไปได้นะฮะ แล้วก็อีกตัวนึงครับที่ผมว่ามีสิทธิ์ มันคือฮีโร่ชุดเขียวในตำนานนะฮะเกสไซเยอร์แมนของเรานั่นเอง ครับพ่อหนุ่มโกฮังที่เหมือนจะได้เป็นพระเอกรักษาการช่วงที่โกคูตายในภาคบูนะฮะ ใช้ชีวิตชิลๆในโรงเรียนที่สุขสงบ ผมว่าช่วงนั้นก็สนุกดีนะฮะมีสาวมาแอลมีปกปิดตัวตนมันดูแบบ เป็นชีวิตวัยรุ่นดีนะฮะแต่ก็นะฮะ Dragonball มันเป็นการ์ตูนบูอะมาใสๆแบ๊วๆแบบชีวิตวัยรุ่นมันไม่ได้นะฮะโกคูก็เลยกลับมาทวงตำแหน่งพระเอกคืนไปอย่างน่าเสียดายแต่เกสไซยาแมนยังไงก็คือโกฮังนะฮะมันมีท่ามีอะไรผมว่ามันใช้ได้อยู่เหมือนกันอ่ะซึ่งมันจะมีวิดีโอครับที่จะมีท่าที่เรียกเกสไซยาแมนมาช่วยอยู่บ้างแต่ผมว่ามันจะคล้ายๆกับหมายเลข18นะครับที่เรียก17มาช่วยอะไรเงี้ยฮะการที่จะมีตัวละครเป็นของตัวเองได้มันก็คงไม่แปลกนะฮะมันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้ามาจริงผมว่ามันก็จะแป๊กๆไปหน่อยมั้ง สำหรับหมวดสีเขียวเนี่ยผมมองว่าผมให้ไปคูฮังมาเป็นอันดับหนึ่งนะตัวนี้น่าจะมาครับมาแล้วน่าจะสนุกครับ ต่อมาหมวดสุดท้ายนะฮะสำหรับตัวละคร DLC หมวดสีน้ำเงินนะฮะหมวดนี้ผมลองไล่ดูแล้วนะครับเยอะมากครับโคตรเยอะ คือมานั่งดูนั่งหาความเป็นไปได้ผมว่าเยอะมากเลยแถมแบบโอ้มีสิทธิ์เยอะด้วยนะฮะลองไล่ดูไวๆนะครับหมวดนี้ มีโบแจ็คนะฮะตัวภาคพิเศษแต่ผมว่ามันไม่ค่อยดังนะฮะเทอร์เลสน่าจะอ่านเทอร์เลสเทออะไรเนี่ยนะฮะน่าจะอ่านประมาณนี้นะฮะตัวร้ายภาคพิเศษที่หน้าอย่างกับโกคูนะฮะแต่ไม่เกี่ยวกันนะฮะเป็นแค่ชาวไซย่าเหมือนกันเฉยๆตัวนี้ผมว่ามันก็ไม่ใช่นะฮะ โดโดเลีย ชาบอน คูยี่ตัวนี้ริ้วล้อ พวกนี้ริ้วล้อชั้นปลายแถวเลยไม่น่าใช่แน่ๆซาลซ่า ตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่า ผมชอบมากเป็นลูกน้องคูลเลอร์นะฮะ ปรากฏตัวตอนแรกนี่ผมจำได้ว่าเท่มากๆ เกาะมันแบบมันมีปีกข้างเดียวด้วย โอ้โห มันเท่มาก แต่ยังไงก็ตัวประกอบนะฮะ หรือจะเป็นเมทัลคูลเลอร์นะฮะ เมทัลคูลเลอร์นี่ตัวนี้เป็นไปได้ แต่ผมว่ามันมีตัวอื่นที่น่าสนใจกว่าฮะ จีจี้บลูมาเนี่ย ผมเคยเห็นในเกม Dragonball Legends นะฮะ ผมว่ามันแปลกดี แต่ก็เป็นไปได้แต่ก็ยังยากครับ เซลจูเนียอันนี้ริ้วล้อแบบ Mass Production นะครับ เคยออกมาในเกม Dragonball ภาคเก่าๆบ้างนะครับ arcade หรือแบบเกมเก่าๆ สมัยแบบ 16 บิต 8 บิต อะไรเงี้ย มันก็เคยออกแต่ตอนนี้คงไม่ใช่แหละ ผมว่าเก่าไป ต่อมานะครับ จะเป็นชุดตัวละครที่ผมว่ามันเป็นไปได้ขึ้นมาหน่อยนะฮะสำหรับผม ทาเปียนครับ น่าจะอ่านทาเปียนนะ อ่ะตัวเนี้ยเว็บนอกหลายเว็บบอกว่ามีความเป็นไปได้ ผมยังไม่ได้ดูภาคนี้นะฮะ แต่ก็ เท่าที่ฟังมาเหมือนจะเป็นเจ้าของดาบของทังนะฮะ ก็ดูมีอะไรเหมือนกัน เท่ดี แต่ผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้อ่ะไม่ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่อ่ะ ไม่รู้จักเลย <laughs> ตัวต่อมาครับ ดาบูล่า ราชาโลกปีศาจภาษีมีบารมีได้ แต่น่าเสียดายตัวประกอบครับ ไคโอชินฮะ โอ้โห เปิดตัวครั้งแรกอย่างเก๋าครับ ดูแบบ last boss มาแน่นอน แต่ตอนหลังปัญญาอ่อนไปหน่อยฮะ ครับ บุคลิกเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังเหวเลยฮะ แต่ว่าตัวนี้ ก็ น่าจะยังนะครับ ทั้งไคโอชินทั้งดาบูร่าก็น่าจะยัง มังกรหนึ่งดาวครับ ตัวร้ายที่เป็นบอสภาค GT นะฮะ เห็นหลาย ๆ คนเชียร์อยู่ นะครับ ก็แต่ผมว่ามันก็ GT เนี่ยผมเป็นภาคที่ผมไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่ ผมว่าแค่โกคู GT มาก็น่าจะสร้างสีสันได้ประมาณนึงแล้ว แต่มังกรหนึ่งดาวนี่ผมว่ายังนะ ยังไม่น่ามานะ อ่ะ ตัวต่อไปครับชาร์ลอต หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับเป็นพระเอกจากเกม Dragon Ball Legends นะครับ เกมมือถือนะฮะที่ค่อนข้างดังประมาณนึงนะฮะ Dragon Ball Legends เนี่ยไม่นานมานี้ก็ได้หมายเลข 21 จาก Dragon Ball Fighter ไป crossover มาแล้วนะฮะ แต่แลกเปลี่ยนตัวละครให้พระเอกตัวนี้มาก็เป็นไปได้นะฮะ แถมตัวเนี้ยตอนเนี้ย ชาร์ลอตเนี่ยยังเป็นไปได้ถึงซูเปอร์ไซย่า God หัวแดงแล้วนะฮะ ก็เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้ อีกตัวครับคาเบะฮะ คาเบะ คาเบะเป็นลูกศิษย์อันดับหนึ่งของเบจิต้านะฮะถ้าไม่นับทั้ง ตัวนี้ก็มีสิทธิ์นะฮะ แล้วก็ลิบลีแอนนะฮะ ชื่อลิบลีแอนว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ครับ ซึ่งไอ้ลิบลีแอนกับคาเบะเนี่ยมีความเป็นไปได้พอๆกันครับ เพราะว่าผมสังเกตว่า DLC เนี่ยมันชอบออกมาเป็นชุดนะฮะ คือถ้าสมัยแรกๆเลยก็จะมีโกคูเบสออกมาพร้อมกับเบจิต้าเบสนะฮะ แล้วก็มีโกจิต้านะฮะ มาจัดการเนมบ้าอะไรเงี้ย มีโบลี่ออกมาพร้อมกันเนี่ยมันเป็นซีรีส์เดียวกันมันมี มันมีความเกี่ยวข้องกันเป็นซีรีส์นะฮะ ซึ่งไอ้2ตัวนี้นะครับ ทั้งคาเบะทั้งรีเบียนเลยนะฮะ ก็อยู่ในซีรีส์ศึกประลองพลัง ซีรีส์เดียวกับเคฟล่าและโกคู Ultra Instinct นะฮะ ก็เป็นไปได้ครับ แต่ว่าถ้า2ตัวนี้มาผมว่ามันยังไม่ค่อย peak เท่าไหร่ มันเป็นตัวละคร tier รองๆอะฮะ แต่ตัวละครล็อตต่อไปนะครับ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่มีสิทธิ์จะเป็น DLC นะฮะมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ เป็นตัวละครที่ทุกคนรอคอยนะฮะ นั่นคือมาจินเบจิต้าครับอย่างคุณ Botund ก็เชียร์นะครับมาจินเบจิต้าเนี่ยมันมีความเท่สูงมาก คือมาจินเบจิต้าเนี่ยมันเป็นตัวที่หลายๆคนประทับใจกับการสละชีวิตของปาเบครับ มันแบบฉากระเบิดตัวเองนี่โคตรเท่ฮะ
さらばだ。ブルマ、トランクス、そしてカカロット。
เป็นช่วงที่ทำให้เราเห็นอีกมิติของเบจิต้าครับ ถึงแม้ตอนนี้จะเห็นมาหลายมิติแล้วก็เถอะนะ แต่ตอนนั้นน่ะป่าเบเขาเท่จริงๆต้องยอมรับเลยฮะ แต่ถึงจะเท่ยังไงอ่ะ ผมว่าถ้าเอาร่างนี้มาเนี่ย ผมว่ามันอาจจะใกล้กับเบจิต้าซูเปอร์ไซย่ามากเกินไป ถ้าไม้ตายอย่างเก่งก็ถ้าไม้ตายเวล3ระเบิดตัวเองเนี่ย มันก็เท่ดีนะฮะ แต่ผมว่าถ้าจะมาจริงๆเนี่ย คือมันน่าจะเป็นอีกตัวครับ ตัวนี้ฮะ เบจิต้าบูบูฮะ หรือ Perfect Blue อะไรก็ว่าไปนะฮะ ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่สูสีหรืออาจจะเก่งกว่าท็อปโปที่กลายเป็นเทพแห่งการทำลายล้างได้เลยนะฮะ แถมไม่ท่าระเบิดตัวเองเนี่ยตอนเป็นมาจินเบจิต้าเนี่ยคือ ตอนนั้นน่ะเหมือนพลังยังไม่มากพอ พอใช้พลังท่านี้ไปเนี่ยมันเลยตายนะฮะ แต่พอมาเป็นร่างนี้สามารถใช้ได้โดยที่ไม่ตาย ก็ตัวเนี้ย มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับ มันเป็นร่างคือมันเป็นร่างที่ผมมองว่าเทียบเท่ากับโกคู Ultra Instinct อ่ะมันเป็นจะเก่งคนละแบบอ่ะคือตอนนั้นโกคูมันก็พัฒนาไปถึง Ultra Instinct ใช่ไหม เบจิต้ามันก็ได้เป็นแบบร่างเงี้ยร่าง blue blue สีฟ้าฟ้า ครับ ก็ เป็นไปได้ครับ แต่ก็พูดยาก แต่ว่าพอมามองในอีกมุมหนึ่งครับเบจิต้าไอ้บูบูเนี่ย มันก็จะไปคล้ายกับเบจิต้า blue ธรรมดาอีก แต่ถ้ามองในมุมนี้ก็เป็นไปได้ทั้งคู่ครับ ทั้งมาจินทั้งไอตัวบูบลูเนี่ย ก็ลองดูว่าเขาจะทำยังไงให้ออกมาแบบมีความแตกต่าง ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมค่อนข้างเชียร์เลย ตัวนี้ถ้ามานี่ฮือฮาแน่นอนนะครับ ครับผม ไม่ผิดฮะ ถูกแล้วฮะ อาราเล่ครับ คือหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกตลกนะฮะ หรือว่าเฮ้ยมึงเอาฮาอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ผมว่ามันเป็นไปได้ครับ เราลองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เกม fighting นะฮะ สมัยก่อนเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ Tekken 3 เนี่ย เกมต่อสู้จริงจังนะฮะ ประมาณหนึ่งก็มีตัวละครแปลกๆ อย่างก้องมาแล้วนะครับ ซึ่งอาราเล่เนี่ย คนวาดก็คนวาดเดียวกันนะครับ ก็คือโทริยามะอากิระเนี่ยครับ แล้วก็อาราเล่เนี่ยเคยปรากฏตัวใน Dragonball มาแล้วหลายครั้งนะครับ ตั้งแต่สมัยโกคูตอนเด็กนะครับที่สู้กับเรดริบบอนนะฮะ แม้กระทั่งภาคล่าสุดนะครับ Dragonball ซูเปอร์เนี่ยก็ อัดปาเบจนเสียศูนย์มาแล้วนะครับ มีทั้ง combo นะฮะ มีท่า beam ด้วย แถมถ้ามาเนี่ยจะมี hitbox ที่เล็กเท่ากับโกคู GT อีกต่างหาก มันมีข่าวลือมาครับว่าอาจารย์โทริยามะอากิระเนี่ยได้วาดรูปไว้รูปหนึ่งนะฮะ เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะฮะ ก็คือรูปนี้ฮะ มันก็ดู มีประเด็นมีอะไรบางอย่าง สำหรับหมวดนี้เนี่ยผมให้ 3 ตัวเลยฮะ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพ้อเจ้อมโนล้วนๆนะฮะ แถมข้อมูลทั้งหมดเนี่ยถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ ก็ลองจับแพะชนแกะไปเรื่อยนะฮะ เอาสนุกสนุกครับ ลองดู ถ้าเพื่อนๆมี DLC ตัวไหนที่คิดว่า ตัวนี้น่ามาของพี่ หรือเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาคุยกันดูฮะ สนุกสนุกกันครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ฮะ ขอบคุณมากครับ